ตอนที่316เป็นเจ้านี่เอง ขณะที่เย่ฉางชิงรู้สึกชาว่าไปทั้งตัวในโสตประสาทมีเสียงวิ่งดังขึ้น จากนั้นตูกูชิงเฟิงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าฉางชิงต่อไปข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไปมิว่าจะเวลาไหนหรือว่าที่ใด ได้ยินเช่นนั้นเย่ฉางชิงก็ได้สติขึ้นมาทันทีพลันถอนหายใจออกมาอย่างหนักใจ หลังจากชั่งใจสักพักและเพื่อมิให้จักรพรรดิมารตนนี้พบเจอพิรุธใด ฮ่าฮ่า เขากลืนน้ำลายลงคอเล็กน้อยก่อนจะพูดกับตัวเองว่า เย่ฉางชิงเวลานี้เจ้าห้ามเผยพิรุธใดๆออกมาเป็นอันขาดจงมองจักรพรรดิมารตนนี้เป็นเพียงสตรีธรรมดาคนหนึ่งซะ ใช่แล้วจงทำตัวเหมือนกำลังคบากับสตรีธรรมดาคนหนึ่งอีกอย่างแม้เจ้าจะเป็นโสดมานานเกือบ30ปีแต่ตอนนี้เจ้าจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้มิเช่นนั้นจะมีหนทางสู่ตายมากมายรอเจ้าอยู่ หลังจากให้กำลังใจตัวเองแล้วเย่ฉางชิงก็ค่อยๆยกแขนที่แข็งค้างของตนขึ้นมา จากนั้นก็รวบรวมความกล้าวางมือลงบนแผ่นหลังของตูกูชิงเฟิงเบา ฮ่าฮ่า ทว่าเมื่อฝ่ามือแตะลงไปเบาๆแล้วเย่ฉางชิงพลันขนลุกชันอดมิได้ที่จะหวาดกลัวขึ้นมา ชิงเฟิงตอนเจ้าออกไปข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเยี่ยงนั้นหรือ เวลานี้เรากับหนึ่งวันทว่ายาวนานนับ1 ปีแต่เย่ฉางชิงก็ยังคงสังเกตได้ว่าภายในเวลามิกี่ชั่วยามที่ตูกูชิงเฟิงออกไปข้างนอก นางเหมือนไปประสบกับบางอย่างมา ตูกูชิงเฟิงหลับตาลงพร้อมกับเอ่ยเสียงนุ่มนวลว่าข้าถอนตัวออกจากเผ่าของข้าแล้วอีกทั้งยังบอกพวกเขาด้วยว่านับแต่นี้เป็นต้นไปข้าจะมิยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องใดๆในเผ่าอีก ออกจากเผ่ามาร ออกจากเผ่ามารเพื่อข้าเยี่ยงนั้นหรือ ควรพูดเช่นไรดี เป็นเพราะข้ามีเสน่ห์มากเกินไปหรือจักรพรรดิมารตนนี้มีจิตใจที่ใสซื่อกันแน่ แสดงว่าจักรพรรดิมารตนนี้เอาจริงเยี่ยงนั้นหรือ แม่สาวจักรพรรดิมาร เจ้าเลิกเล่นได้แล้ว แม้เจ้าจะงามหยดย้อยไร้ผู้ใดเทียบเคียงได้แต่ข้ามิมีวาสนาถึงเพียงนั้นหรอก คิดถึงตรงนี้เย่ฉางชิงจึงกระชับอ้อมแขนกอดตูกูชิงเฟิงเบาๆก่อนจะเอ่ยราวกับอยากจะร้องไห้ออกมาชิงเฟิงข้ารู้ว่าเจ้ายังอาลัยอาวรณ์คนในเผ่าของเจ้าอยู่แล้วเจ้าจะทำเช่นนั้นไปเพื่ออะไรกัน สิ้นเสียงตูกูชิงเฟิงก็ลืมตาขึ้นแล้วดึงตัวเองออกจากอ้อมกอดของเย่ฉางชิงในทันที นางจ้องมองเย่ฉางชิงด้วยความขุ่นเคืองพร้อมกับเอ่ยอย่างแง่งอนว่าฉางชิงเจ้ารังเกียจข้าแล้วใช่หรือไม่ ทันใดนั้นภายในใจของเย่ฉางชิงพลันรู้สึกกลับตาลปัตรไปหมด นี่มัน สมแล้วที่เป็นจักรพรรดิมารนิสัยช่างเอาแน่เอานอนมิได้จริงๆจะตื่นตระหนกมิได้ ห้ามตื่นตระหนกไปเองอย่างเด็ดขาด นางเป็นสตรีธรรมดา ข้ากำลังคบหากับสตรีธรรมดาคนหนึ่ง เพียงแค่หญิงสาวที่คบหาด้วยอาจจะโมโรยไปบ้างแต่นับเป็นเรื่องปกติสุดๆเวลาเช่นนี้หนึ่งอ้อมกอดสามารถแก้ไขได้ทุกอย่าง หากมิได้ผลก็กอดสองครั้ง ใช่แล้ว ต้องเป็นเช่นนั้นแน่ หลังจากนิ่งเงียบอยู่สักพักใบหน้าเรียบนิ่งของเย่ฉางชิงก็ฉีกยิ้มแห้งๆออกมาจากนั้นก็ฝืนดึงตู่กูชิงเฟิงเข้าสู่อ้อมกอดอีกครั้ง แล้วก็จริงดังที่คาดเอาไว้จากปฏิกิริยาที่ตู่กูชิงเฟิงตอบโต้กลับมาทำให้เย่ฉางชิงยิ่งมั่นใจมากขึ้น เขาที่เป็นชายโสดมาหลายสิบปีจินตนาการเอาไว้แล้วมิมีผิด เมื่อตกอยู่ในอ้อมกอดของเขาอีกครั้งจักรพรรดิมารอย่างตู่กูชิงเฟิงก็มิได้ขัดขืนใดๆนอกจากนั้นขณะที่พิงศีรษะกับอกของเขามือทั้งสองข้างของนางยังกอดตอบเขาเอาไว้แน่นอีกด้วย เย่ฉางชิงเห็นแล้วก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกอีกครั้ง ตอนนั้นเองตู่กูชิงเฟิงก็ได้หลับตาลงก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างออดอ้อนว่าฉางชิงเจ้าคิดเอาไว้หรือยังว่าจะขอข้าแต่งงานเมื่อไหร่ ฮะ ได้ยินเช่นนั้นเส้นเลือดที่ขมับของเย่ฉางชิงพลันเต้นตุบๆขึ้นมาทันทีอย่างห้ามมิได้ จักรพรรดิมารตนนี้นี่ยังไงกัน อยากได้ข้าถึงเพียงนั้นเชียวหรือ แต่ข้าไร้วาสนาที่จะเป็นของเจ้าจริงๆนะข้าเพียงแค่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนานๆก็เท่านั้น อีกอย่างคำถามคอขาดบาดตายเช่นนี้ข้าควรจะตอบนางเช่นไรดี หลังจากขบคิดอยู่พักใหญ่ดวงตาของเย่ฉางชิงพลันเปล่งประกายบางอย่างขึ้น จากนั้นก็ลูบศีรษะตู่กูชิงเฟิงอย่างระมัดระวัง ชิงเฟิงนับตั้งแต่มายังโลกใบนี้ข้ามักจะมีความคิดหนึ่งอยู่ตลอดเวลา